สวัสดีค่ะ วันนี้ดาวก็จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาเที่ยวชมสถานที่ที่ใครผ่านมาเนี่ยต้องแวะชมให้ได้เลยค่ะ ที่แห่งนี้นะคะก็คือจังหวัดสุพรรณบึงฉวากค่ะ โซนที่ดาวพาเที่ยววันนี้นะคะ ก็เป็นโซนปลาน้ำเค็มค่ะ ข้างนอกถ้าเจออากาศร้อนๆเนี่ยลองเข้ามาที่โซนปลาน้ำเค็มนะคะ ขอบอกว่าเย็นชื่นใจแล้วก็สถานที่สำหรับเดินเนี่ยก็สวยงามแล้วก็เพลิดเพลินตลอดทางเลยค่ะ วันนี้ที่เรามานะคะเป็นวันธรรมดาค่ะ ก็จะไม่มีการลงให้อาหารปลานะแต่
แต่ดาวก็ชอบบรรยากาศแบบนี้นะคะ เพราะว่าเราเดินดูได้ทุกโซนแล้วก็สะดวกไม่ต้องเบียดเสียดกับใครด้วยค่ะ วันนี้ก็เป็นวันธรรมดานะคะ แต่ถ้ามาวันหยุดหรือว่าวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย ก็จะมีการแสดงลงให้อาหารปลาค่ะ แล้วก็จะมีคนเยอะนิดนึงนะคะ ส่วนมากที่มาดูเนี่ยก็จะเป็นเด็กๆค่ะ เด็กๆเยอะมากๆเลยนะคะ บางทีพ่อแม่ก็พาลูกหลานมาดูกันนะคะ ที่บึงฉวากนะคะ นอกจากจะมีโซนปลาน้ำเค็มแล้วเนี่ย ก็ยังมีการแสดงโชว์จระเข้นะคะ แต่ก็จะแสดงวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนะคะตะฤกษ์ค่ะ แล้วก็จะมีโซนปลาน้ำจืดนะคะ ก็จะมีอุโมงค์ปลาแบบนี้เหมือนกันเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีโซนที่เป็นสวนสัตว์ด้วยค่ะ ก็จะมีเสือนะคะ แล้วก็พวกสัตว์ต่างๆเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะคะ มียีราฟด้วยค่ะ ก็ตามมาดูกันได้ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนปลาฉลามนะคะ เขาก็จะจับแยกกันมาจากโซนปลาตัวอื่นๆค่ะ แต่ตรงโซนปลาฉลามเนี่ยก็จะมีปลาปลาทูด้วยนะ แล้วก็การจัดสวนข้างล่างเนี่ยสวยมากๆเลยค่ะ ปลาฉลามเนี่ยไม่ได้มีแค่ตัวสองตัวนะ มีเยอะมากๆ ยิ่งตัวเนี้ยฟันน่ากลัวมากเลยค่ะ เพราะเราแบบเห็นฟันเขาเลยนะ เห็นไหมปลาแต่ละชนิดนะคะ ก็จะมีป้ายชื่อให้ดูด้วยค่ะ เราจะได้รู้นะคะว่าเออตัวนี้ชื่ออะไรนะคะ แล้วดูในรูปแล้วก็ดูตัวเป็นๆแบบนี้ได้เลยค่ะ ตัวนี้เนี่ยกำลังนอนแบบสบายใจเลยนะคะ ตรงโซนปลาฉลามเนี่ยจะเป็นที่ฮือฮาของเด็กๆมากๆเลยค่ะ ยิ่งถ้าวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะมีคนนะคะลงมาให้อาหารปลาด้วยค่ะ แต่วันนี้ไม่มีนะคะ แต่ที่ดีกว่านั้นก็คือเราสามารถที่จะเดินดูนั่งดูแบบชิลๆได้เลยค่ะ เพราะว่าที่นี่ไม่ได้จำกัดเวลาในการเข้าชมนะคะ เสียค่าเข้าผู้ใหญ่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท จะนั่งอยู่ในนี้เป็นชั่วโมงก็ได้เลยค่ะ และในนี้นะคะก็ถ่ายรูปได้ค่ะ ดาวก็เก็บภาพสวยๆเนี่ยไปเยอะมากๆ มีมุมสวยๆสำหรับถ่ายรูปเพียบเลยค่ะ และที่สำคัญนะเขาบอกว่าห้ามใช้แฟลชนะ อาจจะรบกวนปลาแค่นั้นเองค่ะ บรรยากาศด้านนอกก็โอโถงนะคะ น่าเดินมากๆ เห็นไหมวันนี้ไม่ค่อยมีคนเลยค่ะ ตรงข้างนอกทางออกนะคะ ก็จะมีตู้ปลาค่ะ ข้างในก็จะจัดแบบสวยงามเลยนะคะ บรรยากาศเนี่ยก็ดูดีเห็นไหมวันนี้ไม่มีคนจริงๆนะคะ เดินเล่นสะดวกง่าย อยากจะนั่งถ่ายรูปตรงไหนเนี่ยก็ได้หมดเลยนะคะ นี่เราเห็นปลาดาวนะคะ หน้าตาน่ารักมากๆแล้วก็จะดูที่ขาของปลาดาวนะคะ
เลยค่ะ
ไม่รู้เขาเรียกขาหรืออะไรเนี่ย มันจะมีแบบว่าเป็นตุ่มเล็กๆเนี่ยแบบเต็มไปหมดเลยค่ะ ปกติเนี่ยดาวก็ไม่ค่อยได้เคยเห็นปลาดาวตัวเป็นๆนะ เพราะว่าบ้านเราห่างไกลทะเลนะคะ ก็จะได้มาดูกันที่นี่แหละค่ะ และนี่นะคะก็เป็นโซนปลาน้ำเค็มที่บึงฉวากค่ะ ใครผ่านมาเนี่ยก็แวะมาเที่ยวชมกันได้นะคะ พาลูกหลานมาดูค่ะ รับรองว้าวแน่นอนค่ะ สวัสดี